ค่ะก็มีท่านวิโรจน์เตียวแสงสุขนะคะ
สมาชิกที่ดีอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเพราะตามศักยภาพ อีกทั้งเพิ่มพูนความรู้ และในวันนี้มีนักเรียนที่จบชั้นมัธยมทุกท่าน และบุคลากรของโรงเรียนป้วยฮั้วทุกท่านแก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่จบการ
นายคณินพรภาคี
郑万能同学、
กรกสิกพัฒน์
世荣同学、
วงศ์
林建广同学、
นายธนพัฒน์สังฆศิลา
永强同学、李世光同学、
สกุล
张才元同学、
นายธนาวิทย์จันดาแสง
汪明同学、
ขาว
乐英同学、
มา
张英英同学、
อยู่เจริญ
杨学元同学、
นาสร้อยงาม
于娜同学、
สาวพรประพัฒน์เสียงเพราะ
方玲同学、
นะคะที่ให้เกียรติเป็นประธานมอบประกาศนียบัตร เด็กนางสาวมาลีวันจันทร์สว่าง
郑
นางสาวพิริยาเมธารัตน์
毕之同学、
นายนพ
韦志同学。
นายพงศกรเกต
การรับ การศึกษา จากโรงเรียนจนได้รับ ประกาศนียบัตรตรงนี้ สิ่งที่จะทำให้ แล้วเราก็ต้องมีใจรักใจทุ่มเทน้องๆลูกๆวันนี้ ก็เป็นคนรุ่น
ที่สามนะครับ เห็นแล้วก็ รู้สึก ชื่นใจนะครับ
同学们，大家好！我代表初中三年级的学生来感谢的主。
ให้กับหัวหน้าสถานศึกษาผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝากไปถึงระดับจบมาด้วยดีสาระไปหนึ่งกิจกรรม ก็ทำให้เกิดวันนี้ขึ้นมาเมื่อกี้ได้ฟังชื่อแล้วนี้ก็คือทำให้ดีที่สุด นักเรียนเรา
การจัดกิจกรรมของอำลาอาลัยของเด็กมัธยมศึกษาปีที่สามซึ่งเขาได้จบการศึกษาภาคบังคับ นะในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านวิโรจน์เตียวแสงสุขผู้ลงนามแทนผู้รับอนุญาตโรงเรียนป้วยฮั้วและคุณธนกิจปิยะศิรินันท์ผู้จัดการโรงเรียนป้วยฮั้วก็มาร่วมได้เป็นเกียรติด้วยวันนี้ นักเรียนที่สำเร็จหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับทั้งหมด เก้าสิบแปด คนก็ได้รับความไว้วางใจ จากผู้ปกครองที่ให้ร่วมกิจกรรมนี้โรงเรียนก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกๆคนและขอขอบคุณไปถึงผู้ปกครองที่สนับสนุนให้ลูกได้มา เรียนที่โรงเรียนป้วยฮั้วไปได้สามภาษาและวันนี้ อีกส่วนหนึ่งก็ตอบม สี่นะที่โรงเรียนอีกส่วนหนึ่งก็ไปสายสามัญและก็ไปสายอาชีพนอกโรงเรียนไปการจัดกิจกรรมนี้ก็เพื่อปลูกฝังให้เด็กรักสถาบันนะรักสถาบันชื่อเสียงของโรงเรียนโดยเฉพาะเราต้องขอขอบคุณคณะกรรมการโรงเรียนทุกท่านที่ได้สนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมหรือ ตลอดจนถึงสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนทุกๆคนครับ